ลือสะพัด เอ ศุภชัยโทรหาหน่องอรุโณชา หวั่นแมทภีรนีย์ลากณเดชน์ลงเหวไปด้วย ล่าสุดนะคะก็มีสัมภาษณ์คุณณเดชน์ค่ะ เกี่ยวกับกรณีนี้ด้วยนะคะ คุณณเดชน์เนี่ยบอกว่าไม่รู้ค่ะว่าคุณเอ ศุภชัยยกหูโทรเคลียร์กับคุณหน่องนะคะ เรื่องที่หวั่นว่าคุณแมทเนี่ยจะลากลงหลุมไปด้วยนะคะ วอนให้โอกาสละครค่ะณเดชน์นะคะบอกว่าไม่รู้ค่ะว่าคุณเอต่อสายตรงหาเจ๊หน่อง ห่วงชะตากรรมตนกับละคร ลิขิตรักข้ามดวงดาว ยันนะคะไม่สนใจใครจะผิดใครจะถูกนะคะ แต่วอนขอให้โอกาสละครแล้วก็โทมินจุนเวอร์ชั่นไทยด้วยค่ะ เปิดใจนะคะช็อตหวานยาย่าที่นั่งซ้อนท้ายปั่นจักรยานรอบอยุธยา หวานเป็นปกติ เฝ้าที่กองถ่ายเพราะว่ารู้ว่าฝ่ายหญิงนั้นทำงานหนักอยากไปให้กำลังใจ โดยเจ้าตัวนะคะเผยว่าไม่รู้ว่าคุณเอ ศุภชัยโทรหาผู้จัดหน่องอรุโณชา เรื่องทิศทางลิขิตรักข้ามดวงดาว เหตุกลัวข่าวจะกระทบตน อันนี้เนี่ยคุณณเดชน์บอกว่าอันนี้ไม่ทราบว่าพี่เอโทรหาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน พี่เอไม่ได้บอก พี่หน่องก็ไม่ได้บอก ละครปิดกล้องไปแล้วเมื่อวันที่ 31 มกราคมนี้เอง โล่งเลย ช่วงท้ายๆเดือนเนี่ยเราทำงานกันถึงตีสี่ตีห้ากันเลยทีเดียว จริงๆที่ plan ไว้คือ on air พร้อมกับประเทศจีน ฉะนั้นถ้าเราถ่ายเสร็จเมื่อวานก็ต้องเหลือทำ CG กับตัดต่ออีกค่อนข้างมาก ตีไปสัก 2-3 เดือน ไม่เมษาก็อาจจะติดช่วงคนไปสงกรานต์ ก็ไม่น่าจะเหมาะ ฉะนั้นอาจจะปลายเมษาหรือพฤษภา ถึงจะมีโอกาสได้ออกฉาย ส่วนตัวเนี่ยไม่กังวล ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดง ผมเชื่อว่าผมทำหน้าที่ของผมได้ดีที่สุดแล้ว ผมก็อยากจะรอดูผลงานละครของตัวเองเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเป็นละครที่ถูกนำมารีเมคจากเกาหลีด้วย และเราก็เอาส่วนที่เราทำได้ดี และอาจจะมีบ้างที่เราภาคภูมิใจว่าเราทำดีกว่านะ อาจจะเป็นโลเคชั่นหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เราใส่เข้าไป ทีมงานและนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำงานมากๆ เรารู้ว่ามันมีอะไรค้ำคอเราอยู่ เพราะมันเป็นการรีเมคละครจากเกาหลี อยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบ เพราะว่าเป็นละครที่หลากหลายอารมณ์ มีทั้งความน่ารัก สนุกสนาน เศร้าๆ ส่วนเรื่องกระแสที่โจมตีไปถึงละคร ผมไม่ค่อยเก็บมาคิด เรารู้ เราเห็น เราได้ยิน แต่เราไม่ได้เอามาใส่ข้างใน ส่วนเรื่องแมทภีรนีย์นั้นเราทำงานด้วยกันให้กำลังใจกันปกติ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งจับเข่าคุยกัน โดยส่วนตัวพี่แมทก็ตั้งใจทำงานมาก อยากให้ดูที่ฝีมือการแสดงของเขามากกว่า เราก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำงานด้วยกัน ไม่ว่าใครจะผิดจะถูก อันนี้ผมไม่รู้ แต่ส่วนตัวให้กำลังใจทุกคนครับ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่ได้เลื่อนเพราะดราม่า ฝากขอให้โอกาสลิขิตรักข้ามดวงดาวด้วย ก็อยากจะฝากแฟนๆว่าอดใจรอนิดนึงครับ เราไม่ได้มีการเลื่อนฉายด้วยเหตุปัจจัยใดๆทั้งสิ้น เพราะเราเพิ่งจะปิดกล้องเมื่อวานนี้ เลยอาจจะต้อง on air อีกสัก 2-3 เดือน ด้วยการตัดต่อ CG ต้องส่งทุกอย่างไปที่เมืองจีนด้วย สรุปกันถึงจะ on air ได้ อดใจรอนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากให้กำลังใจ ฝากให้โอกาสลิขิตรักข้ามดวงดาว ให้โอกาสโทมินจุนในเวอร์ชั่นไทยด้วยครับ ขอให้แฟนๆเกาหลีทุกคน เปิดโอกาสให้กับผู้กำกับไทย นักแสดงไทยที่ได้เอามารีเมคด้วยครับ นักข่าวนะคะถามต่อถึงทริปปั่นจักรยานรอบเกาะที่อยุธยาค่ะ คุณณเดชน์ก็บอกว่าก็วันหยุดพักผ่อนครับ ก็นัดกันได้ ก็เลือกที่จะไปต่างจังหวัด จริงๆแทบไม่ได้ plan อะไรขนาดนั้น คือเราก็ไม่ได้ไปอยุธยามาก่อน แต่น้องเคยไปก็จะพาไปวัด ก็มีปั่นจักรยานด้วยกัน จักรยานยางแตกก็เลยอาศัยนั่งด้วยกัน เลยได้เห็นภาพว่าซ้อนกัน ผมไม่ได้วางแผนให้รถยางแตก แต่ไม่รู้ว่าคนแถวนั้นวางแผนหรือเปล่า คุณณเดชน์นะคะ ตอบแบบยิ้มๆค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ของคุณณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ